ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมหายไปนานเลย แต่ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเกม GTA V โลกแห่งเวทมนต์อยู่กับ เดรก เมอเดอร์ คนเดิมนะครับผม ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะที่ล่าช้ามากๆนะครับ แต่ก็โผล่มาจนได้ นะตอนนี้ ผมได้ถูกศาสตราจารย์ใหญ่ ส่งตัวมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน ที่ ฝรั่งเศส นะครับก็คือโรงเรียนเวทมนต์ โบบาตงครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะดำเนิน story กันต่อ นะครับผมมีเรื่องที่จะต้องพูดก่อน นะทำไมถึงไม่เล่น HOGWORLDS ต่อ นะต้องบอกก่อนว่า HOGWORLDS เป็นเมืองที่ดีมากๆนะครับทีมงานและผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยโห โคตรดี หาได้ยากมากจริงๆนะครับอย่างคุณชาแนลเนี่ยก็ดีกับผมมาตั้งแต่ตอนที่เล่นเป็นดราโก้แล้ว นะครับพอผมมาเล่นที่นี่ คุณชาแนลก็ ช่วย หลายๆอย่าง นะครับเป็นศาสตราจารย์ใหญ่เป็นแม่มดเซอร์ซี่ก็มาช่วยดำเนิน story ส่วนตัวให้ผม คือน่ารักมากๆถึงแม้ว่าจะมีคนมาบอกว่า เนี่ยผมเป็นเด็กเส้นหรือว่าเป็นลูกรักหรืออะไรก็แล้วแต่คือจริงๆมันไม่ใช่ผมก็เป็นผู้เล่นปกติ ผมไม่ได้แบบ support อะไรเลย นะครับจะมีแค่ support ก็ตรงนี้แหละที่เขามาเล่นให้ นะครับ แล้วก็พวกไม้กงไม้กวาดนั้นผมก็ซื้อเอง นะท่านผู้ชมแต่ว่า story ก็คือ ศาสตราจารย์ใหญ่เอามาให้ไง นะครับประมาณนี้ แต่จะเล่าให้ทุกคนฟังว่าผมมีน้องๆ FC ที่น่ารัก พวกเขาอยู่ใน Discord ห้องต่างๆของหลายๆคนที่เล่นในเมือง นะครับ ซึ่งหลังจากที่เกิดเรื่อง นะครับที่ผมทำผิดแล้วก็ ออกมายอมรับ เนาะ น้องๆ FC ก็แคป ข้อความ นะรวมถึงเสียง ในแบบว่าหลายๆที่มาให้ผม นะเรื่อยๆเลยก็คือมันมีการพูดลับหลังนะ ทั้งผู้เล่นแล้วก็คนดู ของแต่ละที่อะเนาะใช้คำที่หยาบคายเกิน นะสนุกปากเกินไปผมว่านะ แล้วบางคนนี่ที่เขียนหรือพูดก็คือเป็นผู้เล่นในเมืองที่มีความสัมพันธ์กับตัวละครเราในระดับหนึ่งด้วย นะครับผมเลยไม่สบายใจที่จะเข้าไปเล่นนะท่านผู้ชม เพราะ การที่ผมไปเล่นกับใครเนี่ยมันคือ การส่งคนดูไป support ทางนั้นด้วยไปในตัว นะครับเรื่องนี้ทุกคนน่าจะรู้กันดีเนาะ เวลาที่ผมไปโผล่ช่องใครในทวิต คนดูก็จะขึ้น นะครับ เพราะว่ามีคนดูที่เขา อยากจะดูสดไงก่อนที่ผมจะลงคลิป อันนี้ก็ขออนุญาตนะ ขอพูดตรงๆเลยนะครับ จริงๆก็พูดตรงๆมาตลอดแหละ ว่าผมไม่สบายใจกับการที่ผม ไปเล่นเกมนะ เล่น story กับคนที่หน้าอย่างหลังอย่าง แล้วก็ จ้องแต่จะหาผลประโยชน์ OC กับผม นะครับ ทั้งที่ตัวผมเนี่ยมาเล่นเพื่อความสนุกเพื่อคนดู นะผมไม่เคยคิดไม่ดีกับใครเลย แม้แต่คนเดียว แม้แต่ครั้งเดียว นะครับ อันนี้ก็คือ สาเหตุนะที่ผมไม่เล่นต่อ ประมาณว่าถ้าเขาไม่โอเคกับผม เขาไม่รู้สึกดีกับผม เขาแบบเกลียดผม OC ได้ ผมก็ไปเล่นที่อื่น ให้ ทั้งที่ผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขานะ แต่ผมทำให้ โอเคไหม โอเค แล้วก็เรื่องต่อไป คือคนดูที่พูดถึงความมืออาชีพนะ ทำไมไม่ไปต่อ story ให้จบ หรืออ้างว่าผู้เล่นอื่นเขาจะต่อบทยังไงถ้าเราหายไป ผมบอกเลยว่า ถ้าเป็นผม ต่อให้มีตัวละครที่ผมรู้จักหายไปทั้งหมด หรือแม้แต่คนในเมืองเหลือแค่ 10-20 คน ผมก็สามารถเล่นต่อ ให้สนุกและสมเหตุสมผลได้ นะครับ เพราะคิดว่าทุกคน นะ ก็คือมาเล่นเกมด้วยกัน มาสนุกด้วยกัน ถ้า เขาหายไป เขามีเหตุผลของเขาอยู่แล้วครับทุกผู้ชม ซึ่งเหตุผลที่ว่า มันสำคัญ กว่าการที่เขาจะมาเล่นเกมกับเราแน่นอน นะครับ แล้วจริงๆเนี่ยผมไม่ได้มาทำงานนะท่านผู้ชม ไม่ได้มาแบบว่าทำทรงเป็นมืออาชีพอะไรเลย ผมไม่ได้ต้องการ ผมมาพยายามทำคลิปเพื่อมอบความสุขให้คนดู ของผม แค่นั้นนะครับ เพราะว่าตัวผมเนี่ยผมก็เสพความสุข เสพรอยยิ้ม เสพกำลังใจจากคนดู นะท่านผู้ชม ผมมีความสุขกับอะไรแบบนี้นะครับ ผมถามคนดูหน่อยว่าผมเคยสักครั้งไหมแบบว่าขอให้คุณโดเนทหรือว่าสมัครสมาชิกเอาเงินมาให้ผมเยอะๆนะผมมีแต่ขอบคุณ นะครับ มีแต่ขอบคุณท้ายคลิปแค่นั้น นะ ผมมาตรงนี้ผมมาดื่มกาแฟทุกวันนะตอนที่เล่น HOGWORLDS นะ ดื่มกาแฟทุกวันจริงๆอดหลับอดนอนเสียสุขภาพเสียการงาน ก็เพื่อคนดูจะได้ดูคอนเทนต์สนุกๆที่มันจะมีแค่ช่วงดึกๆครับท่านผู้ชม แต่หลังๆอย่างที่ผมบอกว่าผมมีปัญหา OC นะ มันสำคัญกว่า IC อยู่แล้วมันสำคัญกว่าการที่ผมมาเล่นเกมอยู่แล้ว นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยบอกไปหมดแล้วเนาะแล้วก็คิดว่าผู้เล่นอื่น รวมถึงคนดู ก็จะเข้าใจ นะ แต่ก็มีบางส่วนที่ไม่เข้าใจบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปนี้ นะถ้าผมเห็นคอมเมนต์ที่ผมคิดว่ามาเม้นด้วยจุดประสงค์ไม่ดีนะครับสร้างความเกลียดชัง แตกแยก ด้านลบมากๆในคลิปของผม หรือแม้แต่ที่มาเม้นสนับสนุนอะไรแบบนี้นะครับจะถูกแบนถาวรทั้งหมดเลย ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยดูเพื่อความสนุกนะถ้าไม่สนุก รู้สึกแย่ นะก็แค่เลิกดู แล้วไปดูอย่างอื่นนะครับ จัดการตัวเอง นะมันเป็นอะไรที่ง่ายมากและไม่เดือดร้อนใครนะครับ จัดการตัวเองอย่างเดียวเลยเหมือนผมอะเวลาผมแบบไปดู YouTube หรือไปดูทวิตผม ดูแล้วผมไม่สนุกผมไม่โอเคผมก็แค่ออกมา มันไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปพิมพ์ว่าเขาว่าเอ้ย เล่นอะไรไม่สนุกเลยหรือว่า อะไรแบบนี้ท่านผู้ชมมันไม่ควรเกิดขึ้นอยู่แล้วครับ คนเรามันไม่เหมือนกันความชอบคนเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ ไม่สบายใจไม่สนุกหรือไม่อะไรก็แค่ออกมาไปหา อย่างอื่นทำอย่างอื่นดู นะครับโอเค ประมาณนี้นะ เอาล่ะ เราจะมาดำเนิน story เดรก เมอร์เดอร์ กันต่อแล้วนะครับ หวัดดี ฉันกลับมาแล้วนะ เดรก เมอร์เดอร์ ใครที่เพิ่งมาดูฉัน ฉันจะเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนละกันนะ ฉันเริ่มเข้าเรียนที่โรงเรียน HOGWORLDS ตั้งแต่ปี 1 ถึงปี 3 ช่วงปี 3 มีความผิดปกติเกิดขึ้นกับตัวฉันอย่างเห็นได้ชัด ทั้งภายนอก และภายในจิตใจของฉัน มันมีบางอย่างที่พยายามควบคุมฉัน ฉันรู้สึกถึงดวงตาสีแดง และเปลวไฟ พลังทำลายล้างมหาศาล เวลาต่อมา คนรักของฉัน เธอรู้เรื่องนี้ และต่อมาก็อีกหลายๆคน ทั้งเพื่อน และน้อง สุดท้าย เรื่องที่ฉันเป็นตัวประหลาด เป็นตัวอันตราย ก็ได้แพร่สะพัดไปทั่วโรงเรียน HOGWORLDS ทั้งศาสตราจารย์และนักเรียนต่างเป็นกังวล หวาดกลัว และบางคนถึงขั้นหาวิธีกำจัดฉัน ซึ่งมันคือเรื่องใหญ่มาก อาจจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นได้ ศาสตราจารย์ใหญ่จึงตัดสินใจส่งฉันให้มาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่นี่ โรงเรียนเวทมนต์คาถาของฝรั่งเศสโบบาตง เพราะคิดว่าการที่ฉันมาอยู่ที่นี่มันจะปลอดภัยกว่า และเธอได้บอกความลับของฉัน ให้ศาสตราจารย์ใหญ่ของโบบาตงได้รับรู้อีกด้วย หลังจากที่พูดคุยเสร็จ เธอได้พูดกับฉันเป็นครั้งสุดท้าย ว่าไม่ว่าปู่ของเธอจะชั่วร้ายแค่ไหน แต่เธอไม่ใช่เขา ชีวิตของเธอ เธอเลือกเอง และต่อจากนี้ไป เธออย่าบอกความลับของเธอกับใครก็ตาม แม้ว่าเธอจะไว้ใจพวกเขามากแค่ไหน ขอให้โชคดี เดรก เมอร์เดอร์ เพื่อความสบายใจและความปลอดภัยของทุกคน อย่างที่ศาสตราจารย์ใหญ่บอก มันคงดีกว่าถ้าฉันอยู่ที่นี่นะ ฉันขอโทษที่ผิดสัญญากับเธอ ชาเมอร์ ฉันรักเธอ น่าจะเป็นแบบนั้นตลอดไป หวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะได้กลับไปหา หรือถ้าเรียนจบฉันหวังว่าเราจะได้เจอกัน ฉันขอโทษนะ ดิม เลล่า สเตลล่า ออเฟียส แมทธิว และเพื่อนคนอื่นๆ ที่ฉันไม่ได้บอกพวกเธอเลย ฉันขอโทษนะ มิเลนา ซาชา ไอวี่ อีธาน และน้องๆคนอื่นๆเช่นกัน สุดท้าย ฉันขอโทษฟิสบี้ เธอเป็นเอลฟ์ที่ดีกับฉันมาก ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะทุกคน แต่ฉันขอพูดตรงๆ ว่าฉันไม่เคยที่จะรู้สึกแย่กับทุกคนเลย แม้แต่ครั้งเดียว โชคดี ฉันรู้สึกโดดเดี่ยวที่ไม่มีใครเหลืออยู่ตรงนี้เลย แต่ฉันก็ต้องอยู่ให้ได้นะ เอาล่ะ เราไปกันเถอะทุกคน โอ้ ตอนนี้ผมได้เดินทางมาที่ปารีสแล้วนะ เมืองหลวงของประเทศฝรั่งเศส โลกมักเกิลที่น่าอยู่ ว้าว ผมว่ามันก็สวยงามดีนะ แตกต่างจากเมืองหลวงของอังกฤษ ลอนดอนอย่างลิบลับเลยล่ะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมต้อง ไปตรงไหน นะทุกคนผมเข้ามาในช่วงเช้าตรู่และคิดว่าน่าจะไม่ค่อยมีใครอยู่แถวนี้ ขอ สำรวจพื้นที่ก่อนแล้วกันนะทุกคน เอาล่ะทุกคนอาจจะสงสัยว่า ผม แบกเป้อะไรมา ในเป้ของผม จะมีผ้าพันคอ หมวกแมว และชุด หลายๆชุด ที่ชาร์เมอร์ให้ผมมา ผมเก็บมันไว้เสมอ ผมจะไม่มีทางทิ้งมัน สิ่งพวกนี้ มันทำให้ผมย้ำเตือน ให้ผมได้ นึกถึงเธอ ให้ผมได้คิดถึงเธอ ผมจะเก็บมันไว้ตลอดไป จะไม่มีทางทิ้งมันเด็ดขาด อันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะทุกคน โคตรสวยเลย แล้วก็คือมันไม่มีความหน่วงเลยครับ โหหอไอเฟลนะ ว้าว โอ้ my god อย่างที่ ลอนดอนมันจะมีหอนาฬิกาบิ๊กเบนใช่ไหม อันนี้ก็จะมีหอไอเฟลนะครับ สิ่งมหัศจรรย์ของโลก สวยงามมากเลย และฉันต้องไปทางไหนก็ไม่รู้ นะ แต่ขอสำรวจก่อนแล้วกัน ยังไงก็มาแล้วนะ ขอถ่ายรูปก่อนได้ไหม อันนี้ก็ได้ ขอทำเป็นปกคลิปซะหน่อยนะผู้ชมอะ เฮโด และทรงผมใหม่เราโคตรหล่อ ผมยาวนะครับผู้ชม สำรวจให้ครบ ทีหลังจะไม่เดินหลงนะ แล้วถ้าอย่างที่ลอนดอนมีตอกไนอากอนใช่ไหม ถ้าที่ปารีส มันจะมี ตอกอะไรเอ่ย อันนี้ก็ไม่รู้ ถ้าสมมุติว่าผมยังหาทางไปตอกไม่เจอขอโทษด้วยนะท่านผู้ชม เอาจริงขนาดเมือง HOGWORLDS แบบว่าผมก็ มีความรู้เรื่องเวทมนต์เรื่อง HARRY POTTER ไม่ได้เยอะครับท่านผู้ชม ยิ่งถ้ามาแบบฝรั่งเศสโบบาตงด้วย อันนี้ก็คือผม โอ้โห ผมไม่มีความรู้อะไรเลยฮะ ผมบอกเลยว่าผมจะต้องศึกษาเรียนรู้อีกเยอะ กับเมืองนี้ กับโรงเรียนเวทมนต์ฝรั่งเศสแห่งนี้ โบบาตงนะครับผมบอกเลย ยาวๆท่านผู้ชม มันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆนะครับ รอยฉี่ เอ้าใครมาฉี่ตรงนี้วะเนี่ย What the fuck มีคนมาฉี่เฉย เดี๋ยวแป๊บนะ ผมสามารถเปิดไอ้นี่ได้ไหม โอเค อ๋อนี่ไง Magic Coin ผมได้รับเงินติดตัวมาจากศาสตราจารย์ใหญ่ 10,000 นะครับ อันนี้คือกล่องวิเศษ 10 กิโลคืออะไรอะ ไม่รู้ ขอดูรายการที่ผมต้องซื้อก่อน ยินดีต้อนรับสู่วิทยาลัยโบบาตง สิ่งที่ท่านต้องเตรียมสำหรับปีการศึกษาปีที่1ผมจะบอกว่า ผมไม่ใช่ปี1นะครับผู้ชมผมเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะที่มาเรียนที่นี่ในช่วงปี 4 คลิปนี้ก็อาจจะมีแค่นี้แล้วผมอาจจะต้องมาในช่วง peak time ที่คนเขาอยู่กันเนะเพราะว่าผมจะบอกว่าเมืองนี้เขาไม่ได้คนเยอะเหมือนเมือง HOGWORLDS นะท่านผู้ชม เอ๊ะ ตรงนี้มันแปลกๆเลยร้านหนังสือเหรอ อุ๊ย ใครอะร้านหนังสือ มีกระดาษติดประกาศจดหมาย เฮ้ย ผมซื้อจดหมายไว้ดีกว่า ซื้อจดหมายไว้ครับทุกผู้ชม 10 ฉบับนะ แล้วก็จำไว้ว่ามันอยู่ตรงไหน โอเค หอไอเฟลอยู่ตรงนี้ ร้านอยู่ตรงนี้ เอาล่ะทุกคน ผมว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ นะ เพราะอันนี้ไม่รู้จริงๆ นะครับ หลงทางอยู่ที่ปารีส Holy fuck ไอ้เด็กเมอร์เดอร์ เด็กบื้อ เขายังคงบื้อเหมือนเดิมว่ะท่านผู้ชม อันนี้มันบื้อเพราะคนเล่นน่ะ อันเนี้ยมันไม่ใช่การแสดงนะไอ้เหี้ยนะ อันนี้มันบื้อเพราะคนเล่น คนเล่นไม่รู้เรื่องนะฮะ โอเค แต่ก็วันนี้เราได้รู้เรื่องราว รู้ข้อมูลนะ ทุกคนน่าจะโอเคกันแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้า น่าจะเป็นการเริ่มดำเนิน story แบบจริงๆจังๆ วันนี้มาบอกข่าวสารก่อนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม งั้นเดี๋ยวผมขอตัวแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ ที่คอยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสมัครสมาชิก 50 บาทขึ้นไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า บอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับ มีอะไรใหม่ๆ แน่นอนครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย